สวัสดีนะครับ โอ้ผมมีเรื่องข่าวดีจะมาบอกสำหรับคนที่ รอมังกรขายนั่นคือผลมังกรไม่ขายนะครับหยอกหยอกหยอก ตอนนี้ก็ นี่3 ทุ่มแล้ว3 ทุ่มครับ3 ทุ่มเมื่อกี้3 ทุ่มผลมังกรขายครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูกันรอเขาเข้าเกมก่อน เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเข้าเกมเลยนะครับ โอเคตอนนี้เกมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อย ภาพไม่รู้ นี่เห็นด้านล่างไหมทุกคนไอ้ด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ ด้านล่างเนี่ยทุกคนด้านล่างเนี่ย ได้มาจริงๆนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวลงไปดูกันนะ ดูนะครับตลาดมืดมันคือขายนะครับทุกคนดูนะ ดูนะ ดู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 โอ้ยโอ้ยเฉยเอ๊ะ ผลพุทธาพุทธาเอาผลดาร์กก่อนดาร์ก ผลโมจิโมจิโมจิต่อไปก็ต้องมังกรน่ะใช่แล้วทุกคนมังกือขายครับ ใช่ครับมังกือขายนี่มังกือ เห็นชัดๆเห็นกับตาผมยังคิดว่าผมฝันไปเลยนะเนี่ยอย่าให้ดูดี มันขายจริงๆนะครับทุกคน มันขายจริงๆบันนั่นน่ะ อูบันนั บันนัแน่ อู โอเคไหนๆก็ได้มาแล้ว ผมได้มังกรสีชมพูครับตอนแรกไม่ใช่สีชมพูนะ อยากได้มันสีมันสวยๆกว่านี้ skill แรกนะครับ กดค้างก็จะเป็นแบบเนี้ย ยิงไป กระสุนนรก โอ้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 ยผมก็บอกกับหมอหน่อยได้ไหมผมทำอะไรผิด มันใช้ไม่ได้ skill ต้องใช้ในร่างเต็ม นี่นะครับนี่มันจะเป็นเหมือนง้างเนี่ยคน แตก ก็แตกสิรออะไรฮะ ไปกัน ก็อย่างที่เห็นนะครับเป็นการปล่อย เกล็ดมังกรแห่ไม่ใช่ปล่อยลูกบอลเพลิงนะครับลูกบอลเพลิง ที่ปากตัวเอง ต่อไปพายุ พายุ ภัยพิบัติ ไม่รู้ พายุภัยพิบัติ ดูกูอย่ากว้างๆนะครับ นี่ ดูนะ เป็นการแบบ เรียกสายฟ้าออกมา แต่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะผมเล่นในมือถือที่ใครก็ต้องรู้เน็ตไม่ค่อยดี นี่กลายเป็นการเรียกสายฟ้าลงมาจากด้านล่างอะนะ <laughs> เงี้ยแก้วทะเลไม่เกิดหรอกใครคิดว่าผมมีที่หาเจ้าทะเลไม่มีครับ ไม่มีจริงๆ โอเคต่อไปคำรามนะครับคำราม กินปลามาจากปาก แต่คุณจำคำว่าสีตัวซีไว้เลยนะครับ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างก็เปลี่ยน เดี๋ยวผมไม่ดูนี่จำเสียงไว้นะครับ เสียงมันเป็นอย่างนี้นะครับ พอกลายเป็นร่างฮึบ ชมพูอือเลย นี่นะครับ นี่พอพูดออกไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่อีเริ่มเทิมขนาดนี้เลยนะครับ skill ต่อไปกลายเป็นพายุแทนนะครับนี่เป็นพายุแทน นี่ แบบไม่ reload อีก นี่นะครับนี่ ให้ดูใหม่นะครับ การสร้างพายุ นี่ดูนะครับคือคำราม เสียงเปลี่ยนแน่ ที่รู้ๆรอบๆเนี่ยผมอยากได้สีอย่างเงี้ยมัน อยากได้สี เอาใหม่นะครับฟังเสียง เสียงไม่เปลี่ยนแต่รอบๆเปลี่ยนนะครับทุกคน มังกือทั้งหลายทุกคน มังกือมีมังกือทั้งหลายใจเย็นเพื่อน ใจเย็นทั้งหลายต่อไป skill เด็ดของเรา skill บี บลีนะครับบี จะเกิดยังไม่รู้แงะ เงียบโอนกินปากลมหายใจมังกร ลมหายใจของฉันมันเหม็นมากเลยนะ นี่ผมไม่อยากที่จะกดชิปล็อกเพราะมันจะเป็นอย่างนี้ มังกรผมจะไร้เราไร้หลังได้ ใช่เพื่อนมังกรคือมังกือขายไม่เชื่อไม่เข้าไปดูสิมังกืออยากเข้าประตูด้วยแต่เข้าไม่ได้หัวใหญ่เอาสวัสดี สวัสดีเพื่อน อุ้ยมังกูลคือโอ้ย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 ผมก็จะมาฟาร์มเล่นๆนั่นแหละ มาฟาร์มเล่นๆนะมาฟาร์มเล่นๆนะ มา banana นี่สิ10มณีขอคำเดียวนะไม่มี ไม่มีหมดไปแล้วสุ่มไปเมื่อกี้ สุ่มไปได้เกลือเนี่ยตัวเนี้ยสีนี้แหละไม่อยากได้อยากได้สีน้ำเงินนะหรือแดงก็ได้ โอ้ยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยบักนี้จะกระบอย โดนฟินิกซ์ไล่อีกแล้วเลย ถึงจะมีมังกรก็เถอะอย่าไล่ฆ่าข้าไม่งั้นไม่อยากฆ่าทิ้งนะ เฮ้ยอย่าเหือไม่ตีกันนี่ ได้นะอย่าเองจะได้เตยเจอกันภายหลังแน่ ซื้อมังกรเลย ไอคนใจบาป ฆ่าได้ลงคอ ยังทำอะไรบ่ได้โอ้ ใครก็ได้ช่วยรายงานมันดีจำหน้าเจ้าตัวนี้ไว้จำไอ้เจ้านี่ไว้นี่ไอเนี่ยที่มันชื่อ จำชื่อมันไว้นะทุกคน ไอชื่อแม็กมาเนี่ยแอดมันแล้วไปด่ามันเลยทุกคน เราไม่ได้ อ่ะไม่ได้เวลาฟาร์มของเราแล้ว โอ้ใหญ่เบ้อล่ำตั้มเลยมังกรเรา บินที่บังหน้าจอเลยเนี่ย กินหน้าจอไปเยอะมาก โอเคนี่แหละเขาที่เขาเรียกว่าตรงเนี่ยตรงเก่งเลย หวัดดีฉันคือมังกือที่เป็น ตุ๊กตาทองใช่ไหมไม่ใช่ดูท่าทางสิเพื่อนนี่ ตรงเด่งยังกับไม้กางเขน ไลเฟด บิ๊กมัมหรือ บิ๊กมัมหรือไม่ใครจะตีบิ๊กมัมจะบิ๊กมัมเกิดจริงๆนะ damage นี่แหละมันจะเป็น bug อย่างนี้แหละทุกคนผมก็เลยไม่ค่อยอยาก โอ้ใช้มันฟาร์มมันเท่าไหร่ ยากที่ดู นี่คือความรู้สึกของคนเล่นมนต์มังกร <laughs> มีมนต์กินปาก แต่มันทำไอ้เจ้า skill แต่มันสามารถทำ damage ได้ก็ดีเหมือนกันนะฟิ ลมหายใจมังกร อืด เบา พ่อผมได้สีชมพูพ่อ เอ ไลมันสิเบื่อนะเอไลกันแล้วนะ ตัวใสเกิดเพื่อน นี่คือการพิมพ์เร็วของผมนะครับ พิมพ์เร็วจนไอ้เจ้าตัวพิมพ์มันยังพิมพ์ไม่ทันอ่ะ เจอลมหายใจมังกรเรียบร้อย ก็ถือว่ามาฟาร์มก็ดีได้อยู่เพราะมันบินได้ ตัวอีใสเด้อเกิดเพื่อน ฮะบิ๊กกมัมเกิดหรือ 100 600นี่พันกว่า เอาเฮ้ย ดู เดี๋ยว ฮะ ฮะ งง ผมกดตรงนี้ไปด้วยไม่ใช่เหรอทุกคน ไม่เป็นไรไปเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเอียงใสเกิดเนี่ยลองไปหาดูหน่อยอาจเจอ ฮะ บิ๊กกะมัมโอ้บิ๊กกะมัมท่านบิ๊กกะมัมได้เวลาเจอกรงเล็บอันแหลมคมของข้ากัด ขวนหน้าบอกเลยหน้าถลอก ดูสิทุกคนอย่างเท่เลยมังกรเรา มังกรสีชมพูยิ่งใส่สังเกตดิสีชมพูเป็ดแป๊ดเลย <sighs> น้ำลาย โอ้โหไม่เหมาะกับร่างกายเลย ดูสิ มันเหมาะกับร่างกายตรงไหนมังกรสีชมพูกับร่างกายที่มันเป็นอย่างนี้ปกติมันมีขาด้านหลังหรือเปล่ามังกรอ่ะปกติมังกร สมัยก่อนมันต้องมีขาด้านหลังนะขาด้านหลังนะ ไม่รู้สิทุกคนนะไม่รู้สิแต่ทำไมมังกรตัวนี้มันชอบอาปาก กำเริมเย่ กินปากเหม็นมากเลยเพื่อนนายใช้ยาสีฟันเลยเหรอเงอคอเกตเฮ้อ เริ่มตัวเองแล้วมั้งเนี่ยเรานี่ <laughs> อู้นั่นไงมังกรเพื่อนรักทำไมมังกรเพื่อนรักเรากลายเป็นสีอย่างนั้นเลยปกติมีมังกรสีชมพูเหมือนเราอยู่ไม่ใช่เลยนั่นแหละเขาเรียกว่าคนดวงซวยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเขานั่นแหละคนดวงซวยผมก็ดวงซวยเหมือนกันไม่ต้อง ใครดวงซวยเหมือนผมก็ช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยแล้วกันนะ นี่ทำไมเมื่อไหร่จะถึงบิ๊กมัมสักทีเนี่ยโอ้ยมันรอนานมากๆเลยเนี่ยเกมผมก็ชอบพังตลอดเลย โอ้ย ตื้อตื้อตื้อดื้อเดี๋ยวบินไปสิครับหลอตื้อตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อเดี๋ยว มังกรผมเอียงนะครับ บิดไปบิดมาบิดไปบิดมา มังกรเกมนี้ผมชอบ ดูหนวดตรงคิ้วสิเพื่อน ยิ่งกว่าปลาดุกอีกเนี่ย <laughs> เอาจริงๆนะมันเหมือนปลาดุกมากกว่า มังกรผสมปลาดุก <laughs> มีหนวดมังกรที่ไหนมีหนวดมังกรก็ต้องมีหนวดอยู่เลยตรงกลางมันน่าจะใช้ปีกมากกว่านะมันคือเมฆหรือเปล่าใช่มันคือเมฆใช่ไหมแต่ก่อนมันสีแดงนะแต่ก่อนมังกรกาก แต่ตอนนี้ก็น่าจะกาก ละมั้งนะ ละมั้งผมคิดอย่างนั้นละมั้งนะละมั้งนะ <laughs> ละมั้งนะ <laughs> เดี๋ยวดีผมปิด PVP ไว้ใครคอยตบผมก็ไม่ตายเพราะผมปิด PVP ไง นี่ มากว่าจะมาถึงเกาะแพนเค้ก นี่ เลสเค้ก โอ้ยเห็นแล้วอิ่มเลย มันคือเราทำไมมันชอบหงิกหงิกงางงแล้วก็ชอบบิดไปบิด มา มังกือมาช่วยแล้ว <laughs> มังกือมาช่วยแล้ว เอ๊ะ โอ้ my god โอ้ นี่มันตีคนเดียวหรือว่าตีกันกี่คนเนี่ย จะเกิดบอ ฟังเสียงเอาสิเพื่อนผมมีเซ็กก็คือ ถ้าเจ้าเกิดให้ฟังเสียงถ้าได้ยินเสียงคำรามนั่นแหละเจ้าเกิด แต่ใครก็ต้องรู้กันหมดแล้วละมั้งนะ แต่เพื่อนเราเซต โซเซต คือกันแผะไงล่ะเพื่อนนะ เนี่ยพอมีคนเยอะๆแล้วหน้าอะไรพวกนี้ของจะเป็นแบบเนี้ย นี่เห็นไหมมังกรก็มุดดินได้เหมือนกันนะ ขึ้นบ่ได้ เนี่ยเกมดีมากไม่รู้ใครรู้วิธีแก้ก็บอกกันด้วยนะผมไม่รู้ มังกรปิดประตูช่วยด้วย ใช่หมดเลย มังกือ มังกือครับ ผมชื่ออีมังกือครับมังกือคำเดียวมังกือ มาช่วย กดไม่ได้ทุกคน เขาจะพยายามหาอะไรไล่ผมยังไงไม่รู้ใครรู้วิธีแก้ก็ช่วยผมด้วยนะครับดู ภาพต่ำให้ดูเลยทุกคน เกมมันเป็นอย่างเงี้ยคิดดู เกมดีเกมคนไทยดีมาก อี คน พลังกินปากแอนอันแรงกล้า บินขึ้นไปเพื่อนบินขึ้นไปไม่งั้นนายโดน เจ้าผลบิ๊กมัมยิงแน่เพื่อนขึ้นไปขอร้องขอร้องเพื่อน เวลาตายแล้วเนี่ย ถ้าผมตายไปเลยผมจะเดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้เห็นอะไรไหม ดวงท่อ เหมือนตัวติดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ปิดก่อนปิดล่างก่อน ปิดล่างก่อนปิดล่าง ผมติดอะไรก็ไม่รู้ทุกคนนะ หรือว่าผมมันบ้ากับเนื้อผมไม่ค่อยชอบคนแบบมันรวมกันอย่างเงี้ย มันทำให้ผมเล่นบนในเพราะอย่างงี้ไงทำให้ผมเล่นไม่ได้ว่างว่าง เดี๋ยว skill ร่างเต็มมันไม่มีการ cooldown หรือไงเพื่อน อู้ผมเห็นไหมทุกคนผมกระโดดทีเดียวผมก็สามารถบินขึ้นไปบนสวรรค์ได้เลยดูดิ สุดแล้วเพื่อนไม่ต้องแล้วเพื่อน มันสุดแล้วผมอย่างที่ยังไม่ใช่ที่หนึ่งทีว่าจะเป็นผลมังกรละผมมามังกรมานะก็จะได้มันลำบากมากๆเลยตอนแรกมีอยู่8 ล้านตอนนี้เหลือ2 ล้านนะทุกคน ดู ที่ดู ทุกคนถ้าทุกคนเป็นเหมือนผมทุกคนจะทำอะไรเป็นอย่างแรกถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยออกเกมใช่ไหมทุกผมคิดอย่างนั้นทุกคน โอ้ เกมดีมากดูดิว่า เดี๋ยว หลุดพ้นเหรอ ก็แปลว่าเมื่อกี้เราติด โอเคไม่ใช่ติดแล้วมันเป็นอย่างจริงเลยลักกี้ <laughs> ทุกคนผมคิดว่าผมจะตีดีไหมอ่ะ ไม่ใช่ว่าผลมาหา นี่ ทุกคนใครรู้วิธีแก้ก็ช่วยบอกกันด้วยนะทุกคน ผมไม่รู้ไงบื้น ผมไม่รู้ผมเลย เนี่ยถือดาบมันเป็นอย่างนี้เลยดิ เดี๋ยวขนาดไหนคิดดู เดี๋ยวผมจะเป็นอย่างนี้ ผมก็ปิดไงล่ะ ผมปิดแล้วผมก็ต้องยืนอยู่อย่างนี้นี่แหละทุกคน ให้ทำไงได้ ดู พอแล้วผมกระโดดทีเดียวผมสามารถขึ้นสวรรค์ได้เลย <laughs> มังกรไม่ต้องบินนะให้มันบินอย่างนี้เอา <laughs> ดูโอ้โอ้ โอ้ ลิ้นม่วงแต่ฟันเหลืองเอ้ยฟันขาวใช้ได้ ยังดีกว่าที่เจ้าทะเลสลิงเอาไว้เลย มือสวยดีแต่ไม่ได้เปลี่ยนเล็บเด้อ ผมรู้สึกผมต้องออกเกมแล้วมั้งเนี่ยผมไม่ค่อยชอบ <laughs> หวัดดีเพื่อนมังคือ เราช่วยนายอะไรไม่ได้จริงๆเพื่อนเราขอโทษ ที่เดียวอัตโนมัติ ทำไงดีทุกคนผมทำยังไงก็ไม่หายเชื่อกันด้วยนะใครรู้วิธีก็ ช่วยบอกวิธีแก้หน่อย บักอย่างนี้เลย บักอย่างนี้มากว่าล้านรอบแล้วนะ นั่นก็จบคลิปอย่างนี้เลยแล้วกันนะจบคลิปแบบนี้เลยแล้วกันดื้อๆอย่างนี้เลย จบคลิปแบบดื้อๆดื้อๆอย่างนี้เลยทุกคน อาจจะ ไม่ได้ทันจบคลิปเลยเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยเกม ทุกคนจบคลิปแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมอาจจะลงวันพรุ่งนี้ มันอาจจะลงวันพรุ่งนี้ก็ได้ทุกคน ใครติดตามช่องนี้ก็ถือว่าโชคดีใครไม่ติดตามก็ แล้วก็บ๊ายบาย ทุกคนบ๊ายบาย ฮัลโหลบ๊ายบาย เฮ้ย เวลาปิดคลิป